ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ผมพบกับพี่แว่นเองนะครับ จากช่อง nine van Studio นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านในสไตล์น่ารักน่ารักนะครับ เป็นบ้านเอาชีวิตรอดนะครับ ขนาด สอง ชั้นนะ หลังไม่ใหญ่มากนะครับ กลางๆนะครับ แล้วก็วิธีสร้างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากเลยง่ายมาก ซึ่งรูปทรงมันเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆแบบชั้นเดียวนะ แต่ว่าจริงๆมี สอง ชั้นนะครับ เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีไม่ใช่วิธี เราไปดูวัสดุก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู layout แล้วก็แปลนบ้านคร่าวๆนะครับว่าวางเสาตรงไหนอะไรยังไงนะนิดเนี่ยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้นะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะออกคลิปไม่ได้บ่อยมากนะ แต่ว่าก็พยายามทำอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูวัสดุกันไปดูครับ โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูแปลนบ้านกันนะครับเอ่อพี่แว่นจะปิด shader สร้างนะครับใน อี พี นี้ซึ่งภาพมันก็จะไม่ดูแบบสวยเหมือน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากพี่แว่นต้องการให้คนที่เขาไม่ได้มี shader นะครับอย่างเขาเล่นในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอย่างตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยบางทีผมก็เล่นใน Nintendo Switch นะครับบางทีอยู่นอกบ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วมันมันไม่สามารถเอา shader ไปใส่ได้นะครับก็เลยก็เลยคิดว่าเออสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นบนคอมครับที่เป็น Java Edition เนี่ยไม่สามารถเอา shader มาใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าว่าจะทำแบบนี้ดูเพื่อหลายๆคนอยากจะเห็นตัวบ้านที่ไม่ได้รันบน shader มันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูแปลนบ้านกันเลยครับ โอเคครับสำหรับแปลนบ้านของเราก็ผมจะขึ้นภาพที่เป็นแบบบอกขนาดว่าตรงนี้ถึงตรงนี้ยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็ลองไปวางแปลนตามนี้ดูนะซึ่งผมจะอธิบายด้วยการพูดเนี่ยคร่าวๆนะครับก็คือฝั่งตรงนี้นะครับที่เป็นบล็อกยื่นออกมาตรงนี้คือฝั่งหน้าบ้านเราเองนะด้านนี้เป็นด้านข้างนะครับส่วนด้านนี้ตั้งใจว่าให้เป็นข้างหลังอันนี้ อี พี ที่แล้วนะครับไปดูกันได้นะบล็อกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับส่วนใหญ่จะเป็นไม้ spruce นะครับแล้วก็จะมีบล็อกทรายนะครับที่เราจะเอามาตัดกับตัวไม้ spruce เพื่อให้มันดูแบบนวลตามากขึ้นนะปกติเอ่อผมเองเนี่ยจะใช้พวกที่เป็น plank นะครับพวก spruce plank หรือว่า oak plank อะไรพวกนี้ซึ่งพอเราบิวออกมาเสร็จแล้วเนี่ยพอเราสร้างเสร็จทั้งหลังเนี่ยมันเออมันดูแบบบางทีมันก็ดูเก่าอ่ะมันดูมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันอีกอารมณ์นึงอะนะครับแต่พอเราใช้ตัวที่เป็นบล็อกทรายเนี่ยมันดูน่ารักขึ้นเยอะนะครับนี่คือเหตุผลที่ต้องใช้บล็อกทรายนะเพราะว่าอยากให้บ้านมันดูแบบอบอุ่นมากขึ้นนะเอาละแปลนบ้านประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเลยนะส่วนขนาดเดี๋ยวไปดูภาพกันเองนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายคงยาวมากอะไปเดี๋ยวเราเริ่มวางบล็อกกันเลยครับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้เอ่อ spruce log นะครับก็คืออันนี้นะเนี่ย strip spruce log นะครับเราจะวางเสาขึ้นไปสูงประมาณ ห้าบล็อกนะครับ นี่ห้าบล็อกนะ ตามนี่เลยครับ ตามที่เรา mark ไว้เนี่ยที่เป็นที่เป็นเอ่อตัวที่เป็นไม้อะ พอวางตัวเสาเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดไปครับ เดี๋ยวเราใช้ stone brick นะครับ วางหนึ่งบล็อกตรงนี้นะ ตามแนวแปลนของเราตรงนี้เลย วางไปให้รอบเลยนะครับ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ จากนั้นเดี๋ยวเรามาวางบล็อกด้านหน้านิดหนึ่งนะ นี่ ไอ้ตรงที่มันยื่นออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราใช้ stone brick วางไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปวางผนังกันครับ โอเคครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาวางผนังกัน เราจะปูผนังขึ้นไปนะครับ รอบบ้านเลย ด้วยนี่ อันนี้เลยครับ พวกทรายทั้งหลายนะ sandstone แล้วก็มีที่เป็น sandstone stair นะครับ เอาไว้ทำเอ่อตรงขอบหน้าต่างนิดนึงนะ มา เดี๋ยวเราเริ่มวางกันเลยครับ ซึ่งวางผนังขึ้นไปเนี่ย เราจะ เราจะสูงขึ้นไปแบบนี้นะ สามบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอาที่เป็น stair เนี่ยวางปุ๊บอย่างนี้นะ ปิดข้างล่างด้วยลืม อ่ะ ประมาณนี้นะครับให้เราวางไปแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะใช้ smooth เอ่อ sandstone เนี่ยแบบวางรอบๆไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็ปิดด้วยที่เป็น stair นะครับ แบบนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแต่ง texture กันนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับ ที่เป็นเอ่อช่องหนึ่งบล็อกตรงนี้เราวางเต็มๆไปเลยครับ แบบนี้นะ โอเค โอเคครับ บล็อกที่ได้มันก็จะประมาณนี้นะ มันมันจะดูแบบดูเรียบๆไปอ่ะ เดี๋ยวเรามาแต่ง texture กันครับ ด้วยการ เดี๋ยวจะ อ้าว ตรงนี้ลืม โอเค เดี๋ยวเราจะแต่ง texture ด้วยการเอา sandstone เนี่ยไปวางแทนที่ไอ้ที่มันมีอยู่แบบมั่วๆเลยนะครับ คือแบบนี้นะ คือให้มันดูแบบ ให้มันดูมีลวดลายนะครับ หรือว่าคือไม่ให้มันดูน่าเบื่อ ยังไงก็ได้ครับ ทุกคนสุ่มๆไปเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะได้ texture อันไม่น่าเบื่อ อันไม่น่าเบื่อคืออะไร texture ที่มันไม่น่าเบื่อนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราใช้ oak plank นะครับ ซึ่งในภาพในภาพเอ่อวัสดุเราอาจจะไม่เห็น oak plank นะ เนื่องจากผมลืม ขอโทษด้วยนะ ก็เอา oak plank มา เดี๋ยวเราจะปูเป็นพื้นนะครับ ปูเป็นพื้น ตลอดตรงนี้เลยนะ ปูให้เต็มไปเลย นี่พอเราปูพื้นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้นี่กลับมาที่ strip spruce log นะ ก็คือไม้อันนี้แหละ เราจะวางเป็นคานนะครับ แบบนี้นะ รอบบ้านเราก็เลยนะครับ มาวางไปเรื่อยๆครับ พอเราวางคานเสร็จมันก็จะประมาณนี้นะ เป็นไง ดูเริ่มดูเริ่มดูมีมีมิติมากขึ้นแล้วนะ เริ่มดูแบบเป็นตัวบ้านแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จครับคานมันแค่ข้างในนะ เราต้องทำข้างนอกด้วยแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้โครงสร้างตัวบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าต่างนิดนึง เดี๋ยวพี่แว่นไปเอาบล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่เลยบล็อกที่เราใช้ก็จะมี spruce stair ครับ แล้วก็ spruce trapdoor นะครับ เราจะใช้สองอันนี้ในการตกแต่งขอบหน้าต่างแบบนี้นะ ปึ๊บ นี่มันก็จะดูแบบตรงนี้มันจะดูโค้งๆอย่างนี้นะครับ โอเค เราจะทำทุกตำแหน่งที่มันเป็นหน้าต่างอะ โอเค ขอบหน้าต่างเราเรียบร้อยแล้วครับ ก็มันเริ่มดูดีขึ้นแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวพาดูรอบๆ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำในส่วนของหลังคาเนี่ย เดี๋ยวเรามาตกแต่งข้างล่างให้มันดูแบบเรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังดูแบบ มันก็ดูดีระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ามันยังดูไม่เรียบร้อยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่แว่นจะใช้ Stone Brick Stair นะครับ มีบาเรลแล้วก็กระจกนะ ในการตกแต่ง เดี๋ยวทุบบล็อกตรงนี้ออกก่อนเลย แล้วก็ วางด้วยบันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้วางเป็น Stone Brick เหมือนเดิม เราจะทุบออกทำไม โอเค จากนั้นใช้บาเรลครับ พี่แว่นจะวางแทนบล็อกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือคือเอาเอาด้านข้างมันออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ดูประหลาดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวเราแปะกระจกเลยครับ แปะกระจกกันดีกว่า จะใช้กระจกใสหรือว่าเป็นแบบอันนี้อะไรนะเอ่อ white stained glass ก็ได้นะครับ มันคือมันจะแบบมันจะไม่ใสมากนะ มันจะดูขุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเอาประตูนิดนึง อ้าว โอเค ประตูเราจะใช้นี่เลยครับ Dark Oak นะครับ ซึ่งพี่แว่นก็ไม่ได้เอาใส่รูปอีก ลืมได้ยังไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร <laughs> นี่นะ Dark Oak แบบนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน เป็นไง อ่าคือถ้าใช้ประตูอื่นมันไม่ไม่ค่อยเข้านะ มันดูแบบแปลกๆนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้นี่เลย Spruce Stair นะครับ แล้วก็ Strip Spruce Log นะครับ ในการตกแต่งตัวเสาด้านนอกนะ โดยการวางแบบนี้นะครับ ก็คืออธิบายไงเดียให้มันให้มันเหมือนมันยื่นออกมาแบบนี้ในแต่ละมุมนะครับ แต่ตรงนี้ไม่วางนะ เราจะวางแค่แบบในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ Spruce Stair นะครับ วางข้างบนแบบนี้ โอเค พอวางเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูรอบๆ นี่เลย มันก็จะดูเป็นเหมือนแบบแข็งแรงนิดนึงนะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาบล็อกดินมานะครับ ฟึบ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกดินนะครับ แล้วก็ Dark Oak Trapdoor ทำอะไรเอ่ย เราจะทำเป็น แปลงดอกไม้ตรงนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำในช่องว่างๆตรงเนี้ยรอบตัวบ้านเลยนะครับ โอเคมา เริ่มเลย เอ่อตรงช่องที่มันเป็นหนึ่งบล็อกตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เว้นไว้ก่อน นี่เสร็จแล้วครับก็เราก็จะได้แปลงดอกไม้ข้างบ้านแบบนี้รอบๆตัวบ้านนะโอเคน่าจะได้เวลาทำหลังคาละ และในส่วนของหลังคาของเรานะครับผมได้ทำการสร้างไว้ละครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปทำต่อกันอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการสร้างกันนะครับว่าสร้างยังไง นี่นะครับหลังคาที่ได้ทำออกมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับหน้าตาประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปทำอีกครึ่งหนึ่งด้านนี้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับโดยอันดับแรกครับเราจะใช้นี่เลย strip spruce log นะครับต่อขึ้นมาจากบล็อกนี้นะตรงกลางเนี่ยที่เป็นที่เป็นตัวเสาตรงนี้นะครับเราจะต่อขึ้นมาอีกสี่บล็อกนะครับแบบนี้แล้วก็เว้นไว้หนึ่งบล็อกแล้วก็วางต่อขึ้นมาอีกสองบล็อกแบบนี้นะครับ อ่ะเหมือนกันนะสองด้านจากนั้นเราจะสลับไปที่ smooth sandstone นะครับวางหนึ่งบล็อกแบบนี้แล้วก็ถัดมาตรงบล็อกว่างๆตรงนี้เราจะต่อขึ้นไปสามบล็อกนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะเห็นปะมันก็จะเรียงกันหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อกแบบนี้ครับโอเคจากนั้นส่วนของด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เราจะใช้บาเรลวางก่อนหนึ่งบล็อกแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ spruce log ต่อขึ้นไปแบบนี้นะครับจากนั้นเว้นไว้หนึ่งช่องตรงนี้นะแล้วก็ วางขึ้นไปแบบนี้ครับผมเห็นไหมมันจะเป็นเสาคู่กันแบบนี้ อ่ะด้านนี้ก็เหมือนกันโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางเสาด้านตรงนี้ก่อนเราจะทำเหมือนตรงนี้เลยนะเห็นไหมมีเสาที่เป็น strip spruce log แล้วก็ที่เป็น spruce log ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้จะสูงสี่บล็อกนะครับตรงนี้สูงสามบล็อกเราก็จะทำให้มันเหมือนกัน สามบล็อกตรงนี้ สี่บล็อกนะครับ แล้วก็ทำด้านนี้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะเห็นไหมเริ่มมันเริ่มเป็นโครงสร้างละจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำตัวหลังคาแล้วครับเราจะสลับมาที่ Dark Oak นะครับที่เป็น stair นะวาง ขึ้นไปแบบนี้นะครับเออเราต้องวางยื่นออกมาหนึ่งบล็อก แบบนี้นะ อันนี้ผิดนะครับทุบทิ้งก่อน โอเคหลังคาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำมุมหลังคาตรงนี้ให้มันดูเท่ๆหน่อยเราจะใช้ Dark Oak Slab นะครับต่อขึ้นไปบล็อกเต็มแบบนี้แล้วเราก็จะใช้ stair วางกลับด้านแบบนี้นะแล้วก็ใช้ stair วาง แบบนี้ครับผมเป็นไงมันก็จะดูแบบเหมือนไวกิ้งนะครับโอเคแล้วเราก็ใช้ Dark Oak Slab ปิด บริเวณตรงนี้ให้มันดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับแล้วเราก็สลับมาที่ Fence Gate นะครับที่เป็น spruce แปะไปแบบนี้เห็นไหมมันก็จะดูมี detail แล้วครับดูมีรายละเอียดมากขึ้นโอเคทำต่อจากนั้นเราจะใช้ spruce stair นะครับ สลับคือเราจะสลับ texture แบบนี้นะเห็นไหมตรงนี้เป็น dark oak ตรงนี้เป็น spruce stair นะครับ แล้วก็เราจะใช้ Dark Oak Slab นะครับ ปิดตรงนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสลับไปที่ Dark Oak Stair นะครับ ทำเป็นหลังคาเหมือนเดิม ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อน อ่ะ เห็นไหม มันก็จะบรรจบกันพอดีนะครับ แล้วเราก็ใช้ Dark Oak Slab นะ เติมเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำให้มันเต็มแบบคลุมเหมือนเหมือนตรงนี้นะ เนี่ย คลุมไปให้หมดนะครับ และเพื่อความง่ายนะครับ สิ่งที่เราจะทำคือเดี๋ยวเราจะวาง Strip Spruce Log ในแนวนี้ก่อนนะ เราจะได้วางตัวหลังคาได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะวาง เนี่ยในมุมไอ้ที่เป็นเป็นรูๆตรงนี้นะครับ เราจะใช้ Strip Spruce Log นะครับ วางยื่นออกมาแบบนี้ ฟึบอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นแนวของหลังคาไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะทำให้เราวางตัว Spruce Stair เนี่ย วางได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อย่าลืมเก็บรายละเอียดตรงนี้นะ ก็คือใช้ Dark Oak นะครับ วางแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ทุกคน หลังคาในด้านที่เป็นด้านข้างจั่วด้านข้างตรงนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาทำตัวจั่วที่เป็นด้านหน้าตรงนี้ต่อนะครับ ซึ่งเราจะใช้ Dark Oak Stair นะครับ วางไปแบบนี้ก่อน ขึ้นจั่วก่อน อ่ะ ประมาณนี้ มันก็จะมาบรรจบกันตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับ เราปิดแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนไวกิ้งตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีแนวคานยาวไปตรงนี้นะ ซึ่งเราจะใช้ strip spruce log นะครับ แปะแบบนี้แล้วก็วางคานยาวมาก่อน อ่า จะได้เหมือนกันนะครับผม มีอีกด้านหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ที่มันติดกันเนี่ย แต่ว่าเรายังเรายังวางไม่ได้เพราะว่า เนี่ยครับ เราต้องมี smooth sandstone วางตรงนี้ก่อนนะ สามบล็อกพอนะครับ โอเค แบบนี้แหละ เราจะใช้ strip spruce log วางเป็นแนวแบบนี้เลย ฟึบ อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้นิดนึง ให้มันเหมือนกันนะ แล้วเราก็สลับมาทำจั่วด้านนี้ก่อนนะครับ โอเค พอเราได้จั่วครบทั้งสองด้านเนี่ย เดี๋ยวเราปูพื้นหลังคาตรงนี้ละ ด้วยนี่เลย spruce stair นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ วางไปเรื่อยๆ ตรงนี้ใช้ Dark Oak นะครับ อ่า ก็จะมันจะเป็นมุมฉากกันแบบนี้พอดีนะ ส่วนข้างบนเราจะใช้ spruce stair นะครับ วางไปเรื่อยๆเลย จะสังเกตว่าตรงกลางมันจะมีรูโบตรงนี้นะ ให้เราเอาเอ่อ strip spruce log นะครับ วางต่อมาให้มันบรรจบกันนะ โอเค แล้วเราก็ทำให้มันเต็มเลยเลย โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของตรงแกนกลางของหลังคาในชั้นที่สองเนี่ย เราจะใช้ strip spruce log นะครับ วางตรงนี้นะ เป็นแนวยาวไปเรื่อยๆนะครับ ฟึบอย่างนี้ แล้วก็ด้านบนที่เป็นที่มันเรียบๆตรงนี้ เราจะใช้ Dark Oak Slab นะครับ ปิดด้านบนตรงนี้ทั้งหมดนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม นี่หลังคาเราก็เรียบร้อยครับ หน้าตาประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้หลังคาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สังเกตว่ามันจะเหลือช่องว่างตรงนี้นะครับ ที่เรายังไม่ได้ทำนะ ซึ่งนี่แหละเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ ที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะทำระเบียงยื่นออกมาบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะยื่นออกไป แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันจะมีระเบียงยื่นออกไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำผนังปิดตรงนี้ แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์สำหรับตัวบ้านที่เป็นภายนอกนะ เดี๋ยวภายภายในบ้านเรามาดูกันอีกทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการตรงนี้กันต่อดีกว่า โอเคครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้นี่ครับ strip spruce log นะ วางคานตรงนี้ก่อนนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ต่อเอ่อ spruce log ขึ้นไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะสลับมาที่ smooth sandstone แล้วก็นี่มันจะมันจะเป็นเอ่อบล็อกสลับกันนะ ก็คือเป็น sandstone spruce log sandstone แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้ dark oak slab ครับ วางเป็นแนวยาวแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ spruce fence gate ครับ นี่ปิดด้านบนแบบนี้ อ่า detail หลังคาเราด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำระเบียงยื่นออกมาครับ โดยการใช้ strip spruce log นะครับ ยาวยื่นออกมาเนี่ยสามบล็อกแบบนี้นะ แล้วก็ เอ่อเชื่อมเชื่อมคานกันแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราใช้ oak plank ครับ ทำเป็นพื้นระเบียงแบบนี้นะ ส่วนด้านล่างเราจะตกแต่งมานิดนึง เอา spruce stair วางแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวเราทำเป็นรั้วตรงนี้ดีกว่านะ เอ่อ เดี๋ยวขอเลือกบล็อกแป๊บนึงนะครับ เราจะใช้เอาอะไรดีเอ่ย oak fence แล้วกันนะครับ oak fence ครับ วางตามมุมเลยครับ แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ spruce fence นะครับ ที่เป็น fence gate นะ วางแบบนี้ครับ อ่า โอเค ประมาณนี้แหละ ดูสวยงาม จากนั้นครับ ผนังตรงนี้เราจะใช้เหมือนเหมือนบริเวณด้านล่างเลย ก็คือใช้ smooth sandstone นะครับ สลับกับนี่บล็อกนี้บล็อกอะไรเอ่ย อ่า sandstone อันนี้ smooth sandstone อันนี้ sandstone นะครับ เราจะใช้สองบล็อกนี้ในการทำ
ผนังขึ้นไปแบบนี้
โอเค ส่วนตรงนี้เดี๋ยวลืมเอาหยิบบล็อกมาอีก อ่ะ ตรงนี้เป็น stair นะครับ ฟึบ แบบนี้นะ แล้วก็สลับ texture นิดหนึ่งเพื่อให้มันดูไม่น่าเบื่อประมาณนี้นะครับผม โอเค เห็นไหม มันก็เริ่มดูดีแล้วเนาะ จากนั้นเอาประตูไปแปะเลยครับ ชุบ ประมาณนี้นะ อ่ะ ถ้าดูด้านหน้าก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราทำตกแต่งบริเวณขอบประตูตรงนี้นิดหนึ่ง สิ่งที่เราต้องใช้จะมีนี่เลย เอ่อ spruce stair ครับ แล้วก็ spruce trapdoor นะครับ เราจะวางแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราแต่งตรงนี้นิดหนึ่งให้มันดู สวยงาม นี่ใช้เอ่อบาเรลนะครับ วางเป็นเป็นบล็อกแรกนะของเสาตรงนี้นะครับ โอเค เริ่มดูดีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตรงนี้เลย ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังบ้านเนี่ย ตรงระเบียงที่มันยื่นออกมาทั้งสองชั้นนะครับ ก็จะเหมือนกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำระเบียงด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดูมองจากไกลๆเนี่ย ตัวบ้านเราก็ประมาณนี้นะครับ มันก็เห็นไหมมันก็เริ่มดูจริงๆมันมันใกล้เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่รวมตกแต่งภายในนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนิดนึงนะครับโอเคเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือนด้านหน้าแหละนะ มีระเบียงยื่นออกไปนะครับ คือถ้าใครเล่นในชีวิตรอดในโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ย เอ่อระเบียงตรงนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะ เวลาแบบเผื่อมี monster หรือว่ามีพวกเอ่อ pillager อะไรพวกนี้เผื่อมันมาป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ เราก็จะได้ยิงมันจากข้างบนได้เลยนะครับถ้ามีธนูนะ โอเค ตอนนี้ผมตกแต่งบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าตกแต่งภายนอกนะครับ ไม่ใช่ภายในนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปที่จะจะทำให้บ้านของเราดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผมอ่ะไปดูรายละเอียดกันครับนี่เลยนี่คือส่วนของหน้าบ้านนะครับ ในชั้นล่างเนี่ยผมก็ทำการปลูกดอกไม้ในกระถางดอกไม้เราเรียบร้อยละแล้วก็ตกแต่งเอาพุ่มไม้มาใส่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นี่ตรงนี้เหมือนเป็นจะเรียกว่าอะไรดี ตรงนี้เหมือนเป็นโรงเลื่อยไม้แล้วกันนะครับ ให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อย แล้วก็ปลูกดอกไม้ไว้แถวนี้นะครับผมโอเค ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรครับโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันโอเค เห็นไหมตรงนี้เด่นเลยนะครับทำเหมือนเป็นธงแล้วกันนะครับ แปะไว้บริเวณตรงจั่วของบ้านเรานะดูไกลๆเนี่ยมันจะสวยมากเลยดูเป็นไงครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย lantern นะครับ ห้อยกับโซ่แบบนี้นะครับ ยึดกันด้วยเอ่ออะไรนะ grindstone นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกัน อ่า เห็นไหมครับ ในตัวบ้านพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เห็นไหมเราสามารถตกแต่งได้หลายอย่างเลยแหละ เราจะเอา enchant ห้อง enchant มาไว้ในนี้ยังได้เลยนะครับ ส่วนพื้นบริเวณชั้นสองเนี่ย ผมปูด้วยวิธีการนี้ครับ เอา slab ปูสลับกับตัว spruce trapdoor นะครับ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้บริเวณชั้นหนึ่งมันดูโล่งด้วยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองก็ประมาณนี้ พื้นที่ก็เยอะพอสมควรครับ สามารถมี storage room ตรงนี้ยังได้เลยนะ ทำเป็นห้องเก็บของเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้อยโคมไฟไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของเราครับ เปิดออกไป สวยงามครับผม เห็นไหม เราก็จะเห็นบ้าน อี พี ที่แล้ว คือตรงนี้ อันนี้แบบไม่เปิด shader นะทุกคน หรือใครมีไอเดียอะไรลองไปตกแต่งกันเพิ่มเติมดูได้นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิด shader กันครับ ว่ามันจะสวยงามมากแค่ไหน
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ผมเปิด shader เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ shader ที่ใช้เป็น บี เอส แอล นะครับ เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง นะ เวอร์ชันย่อยจำไม่ได้นะ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ใน description ด้านล่างคลิปนะครับ ลองไปดูกันได้นะสำหรับ shader ตัวนี้ โอเค พร้อมหรือยังครับ หนึ่ง สอง สาม ไปดูนะครับ ฟึบนี่เลย เป็นไง โอ้โห โห สวยมากอะ ดูดิ พอเราเปิด shader มันดูแบบดูดีเลยเนาะ นี่ด้านหลังบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ามาดูมุมนี้กันบ้าง อ่ะ มุมนี้แบบดูดีมากเลยอะ โอเค ทีนี้เราไปดูในตัวบ้านกันนิดหนึ่ง ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ในตัวบ้านก็จะก็จะต่างกันเรื่องของแสงเงาอะไรเงี้ยนะครับ บริเวณชั้นสองก็เหมือนกัน อ่ะ ถ้าเราเปิดระเบียง ไปที่ระเบียงล่ะ โว้ โอเค มุมนี้สวยมากเลยอะ ดูดิ ก่อนจะจบคลิปวันนี้ครับ ทุกคน พอดีผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ เอ่อ <laughs> ตรงนี้ผมลืมเติม slab ไม่ใช่ slab เอ่อ dark oak stair นะครับ จริงๆเราต้องปิดแบบนี้นะ อ่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ ด้านหลังทำเหมือนกันเลย ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ผมลืมไปนะครับ ยังไงขออภัยไว้ด้วย โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปนะครับเอ่อส่วนวิธีสร้างลองเปิดคลิปกลับไปมาดูก็ได้นะครับ pause คลิปแล้วก็ลองสร้างตามดูก็ได้ หรือว่าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง nine van Studio ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะมาสร้างอะไรกันติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละสวัสดีครับผม